มินยานองราชบุตรพ่อ
ถอยบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วก็เสด็จพี่ด้วยพระเจ้าค่ะ เจริญสุข
ทุกคนมากันพร้อมหน้า ต่างให้ความคารวะต่อข้า
ลูกรัก
แต่นี่เหตุไฉนใหญ่เล่า ล่วงเลยเวลาขึ้นเฝ้า ทำไมพ่อยังไม่เห็นหน้าแพรสยาขึ้นเฝ้า
นั่นสิพระเจ้าค่ะ
มังคโย
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจ้ารู้หรือไม่ ว่าแพรสยาอยู่ที่ใดทำไมไม่ขึ้นเฝ้าพ่อ
เออ
มีใครเห็นบ้าง
ก่อน
ตอนนี้หม่อมฉันรู้สึกใจไม่ค่อยดีเลยเพคะ
ก่อน ก่อนที่ลูกจะเสด็จมาณท้องพระโรงหลวง ลูกแวะไปหาน้องหญิงที่ตำหนักแต่ ก็ไม่มีอะไรนะพระเจ้าค่ะ
เป็นประจำเช่นทุกวัน แพรสยาจะต้องขึ้นเฝ้าพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดทุกคน มินยานง
พระเจ้าค่ะ
พ่อไปเห็นหน้าแพรสยาขึ้นเฝ้า
เออ
เจ้าเห็นน้องสาวของเจ้าบ่หรือไม่
ก็กระหม่อมเองก็ไม่เห็นหน้าน้องหญิงเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมเจ้าต้องทำท่าตกใจเสมือนประหนึ่งว่ามีเรื่องอันใด
กระหม่อมฉันเป็นคนขวัญอ่อนนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อแต่ว่าเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ เมื่อสองสามวันที่แล้ว กระหม่อมฉันเองแอบเห็น ว่าเสด็จพี่แล้วก็น้องหญิงเนี่ย มีปากเสียงกันนะพระเจ้าค่ะ น่าสงสัยน่าสงสัย
จริงเหรอลูก
มันเรื่องอะไรกัน เออเสด็จพ่อ
เจ้าขัดใจกันเรื่องอันใด
มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องเล็กๆน้อยๆหาว่ามีสิ่งใดที่ร้ายแรงไม่เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไร
ข้าไม่ได้หมายความว่ายังไง ข้าแค่พูดตามเท่าที่ข้าเห็นเสด็จพี่ ร้อนตัวเหรอพระเจ้าค่ะ
เจ้าคิดว่าที่แพรสยาหายไป เป็นเพราะพี่อย่างนั้นเหรอ
อ้าวเสด็จพี่ ไอ้เรื่องที่ว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นชนวนไปสู่เรื่องใหญ่ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะพระเจ้าค่ะ
แต่ว่า
พอแล้วลูก
เอาละเอาละทุกคน ต้องมีใครสักคนหนึ่ง
ใจเย็นๆนะ
เห็นแพรสยาอยู่ในบริเวณราชวังของพ่อวันนี้อาจจะได้รับ ความ ปรารถนาดีจากใครสักคนหนึ่ง
ทรงได้โปรดก่อนเถิดพระเจ้าค่ะบัดนี้กองทัพหงสาวดีนำโดยองค์พระมหากษัตริย์นรบดีทำศึกประชิดติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
มินยานองเจ้าไม่ต้องไป เป็นธุระให้กับพ่อตามหาเรื่องน้องของเจ้าแพรสยา
ผมได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
ศึกครั้งนี้ พ่อเล็งเห็นว่าเจ้ามังคโย
พระเจ้าค่ะ
ควรจะออกไปต้านศึกพวกชาวมอญ ติดตามไปด้วย
สิงหานรธา
สิงหนรธาบุตรชายของราชครู พ่อขอให้เจ้าโชคดีมีชัย และอย่าให้ชาวมอญเห็นว่าชาวรามันอย่างเราเป็นของเล่นของพวกมัน
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขอให้เจ้าชนะศึกกลับมานะลูกนะ
ให้เจ้าไปชนะ
ขอให้เจ้าโชคดีนะลูกเอาชัยชนะกลับมาให้ได้
ปัจจามิตร อวยพร ประกาศิษย์
ดูแลตัวเองด้วยนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่
พ่อมอบ
ขอบใจนะลูก
ให
และฝากแม่เราด้วย
้ ขอให้ลูกโชคดี อย่ามีภัย จงรีบไปรีบมา อย่าค้าง พี่
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ หนู
อยู่บ้านนะลูกนะอย่าไปไหนนะสงครามพ่อเป็นห่วง
เครื่องทัพใหญ่ ไปทำ